ครับนายกครับ ปีนี้นะครับ ทางภูชี้ฟ้าของเรานะครับ มีกิจกรรมอะไรในส่งท้ายช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไหมครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายเอกชัย หาญสุวรรณชัย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลตับเต่านะครับ ที่ดูแลพื้นที่ สถานที่ท่องเที่ยวภูชี้ฟ้านะครับ กิจกรรม บนภูชี้ฟ้าในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยเรามีการจัด เคาท์ดาวน์นะครับวันที่ 31 คืนวันที่ 31 ธันวา นะครับ ก็ จะมีการจัดกิจกรรม สำหรับ นักท่องเที่ยวแล้วก็รวมทั้ง เจ้าหน้าที่อบต.แล้วก็พี่น้องประชาชน นะครับ ไปร่วม ในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
คือจัดนี้จัดบนภูชี้ฟ้าเลยใช่ไหมครับท่านนายกครับ
จัดที่ ลานกิจกรรม งานดอกเสี้ยวนะครับ ก็ใกล้ๆภูชี้ฟ้าห่างจากตัวจุดชมวิวภูชี้ฟ้า มาประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ
และปีนี้นะครับนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่นะครับเรื่องความปลอดภัยเราจัด ดูแลเรื่องความปลอดภัยยังไงบ้างครับ
ในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเราได้มีการประชุมนะครับร่วมกับ ส่วนราชการมีทั้ง ในอำเภอเนี่ยมาเป็นประธานงาน แล้วก็ มีส่วนราชการ ที่อยู่ในพื้นที่ เช่นโครงการพระราชดำริ ทหารพราน อส ตชด.แล้วก็รวมทั้งพรบชรบในหมู่บ้านนะครับ ก็ร่วมดูแลความปลอดภัยตลอดทั้งกลางวันและกลางคืนครับ
ครับแล้วก็ส่วนที่พักล่ะครับนายกปีนี้อย่างโรงแรมที่พักเลยครับ มีการจองเข้ามา เต็มหรือยังครับ
ส่วนที่พักในปีนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีการ สร้างเพิ่มขึ้นอยู่หลายๆที่นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวยัง ไ
ยังมาตอนนี้ยังได้เลย
ม่ถึงขนาดเยอะ นะครับ แต่เรา รีสอร์ทต่างๆเนี่ยเราก็เตรียมการนะครับรองรับ นักท่องเที่ยวสำหรับมา ชมทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้นในช่วงเช้าที่สวยงามที่สุดบนภูชี้ฟ้านะครับ เราก็มีความพร้อมในเรื่องห้องพักห้องน้ำนะครับ การบริการต่างๆนะครับ ก็เราก็มีความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครับแล้วก็ ท้ายนะครับท่านนายกจะฝากอะไรให้กับทางนักท่องเที่ยว เชิญชวนอะไรกับนักท่องเที่ยวไหมครับ
ท้ายนี้ก็คืออยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาขึ้นมาเที่ยวภูชี้ฟ้านะครับแหล่งท่องเที่ยวบนภูชี้ฟ้าถ้านักท่องเที่ยวขึ้นมานะครับไม่ผิดหวังเพราะว่า มีหลายพื้นที่ที่สามารถที่จะไป เที่ยวนะครับใช้เวลาครึ่งวันเองก็คือมีภูชี้ฟ้า ภูผาสวรรค์ภูชมดาว แล้วก็ ภู ชี้ดาวชี้เดือนผาตั้งนะครับอยู่ในละแวก ติดกันนะครับภายใน ครึ่งวันเราสามารถที่จะไปเที่ยวได้ เกือบจะทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ขอเชิญชวน นักท่องเที่ยวนะครับขึ้นมาเที่ยวในช่วง เดือนธันวาแล้วก็ตลอดนะครับสามารถที่จะมาเที่ยวได้ตลอดเพราะว่าบรรยากาศบนภูชี้ฟ้าเนี่ยมีความสวยงามนะครับตามฤดูกาลต่างๆนะครับแล้วเขา ขอเพิ่มอีกประเด็นหนึ่งก็คือ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ช่วง วาเลนไทน์นะครับเดือนกุมภาวันที่12 ถึง 15 นะครับจะมีการจัดงานดอกเสี้ยวบานในปีนี้นะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยว นะครับมาเที่ยวชม ดอกเสี้ยว นะครับ บานบนภูชี้ฟ้ามีอยู่ที่เดียวนะครับ ขอบคุณครับ